สวัสดีครับ นี่คือรายการเพื่อนไทย in USA จากวิดีโอชุดที่แล้วนะครับ ทางเรา ยู เอส Hub ได้จัดทำวิดีโอขึ้นมา เพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ทราบถึงวิธีการใช้บริการกับทางเรานะครับ ทางเราได้จัดทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อแชร์ความรู้และประสบการณ์ของคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกา ว่ามีอีกหลากหลายอาชีพที่น่าสนใจที่เราคนไทยอาจจะยังไม่รู้ และเราก็จะชื่นชมความสำเร็จของคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนครับ และแขกรับเชิญท่านแรกของเราเป็นหญิงสาวตัวเล็ก ๆ ที่ดูแสนจะธรรมดา แต่ใครจะรู้ว่าเธอมาจากตระกูลราชนิกูล เธอเป็นเซเลบชื่อดังของเมืองไทย เธอมีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วมากมายนะครับ ทั้งเดินแบบถ่ายแฟชั่นและออกผลงานเพลง ผมเชื่อว่าถ้าผมพูดชื่อนี้ออกไปคุณผู้ชมหลายท่านต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ไปพบกับเธอกันเลยครับ หม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาศยุคล หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อหญิงแม้นครับ อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หานานไหมคะ
โอ้เดินหาซะทั่วเลยครับ และนี่ก็คือน้องหญิงแม้นนะครับ
สวัสดี
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ ได้ข่าวว่าหญิงแม้นมาอยู่ที่นี่ได้สักพักแล้วเป็นยังไงบ้างครับชีวิตที่อเมริกา
แอล เอ เหรอคะ
ครับ
ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่แรกตอนที่มาอเมริกานะคะ ตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเรา
ครับ
plan ไว้ว่าจะมา แต่ว่ามัน plan ไว้ว่าจะมานิวยอร์กแล้วเพราะฉะนั้นตอนที่แรกที่มาเลยมาอยู่นิวยอร์กก่อนตอนช่วงที่อยู่นิวยอร์กก็อยู่ตั้งปีหนึ่งอะค่ะ
ครับ ครับผม หนึ่งปี
ก็เรียนแบบพวกคอร์สสั้นๆ แล้วก็ใช้เวลาแบบท่องเที่ยวมากกว่าค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนสนิทเรียนอยู่ที่ แอล เอ เป็นเพื่อนที่แบบคบกันมา สิบ ปีแล้วก็เลยมีวันหนึ่งเราก็เลยแบบเออมาเยี่ยมเพื่อนดีกว่ามาเที่ยว แอล เอ แล้วกัน ก็มาเที่ยว แอล เอ พอมาเห็นเมืองปุ๊บไม่ไม่กลับแล้ว
ชอบมากที่นี่
<laughs> ชอบมากเลยที่นี่บอกว่าสวยมากชอบอากาศที่นี่ชอบคนที่นี่แล้วก็แบบชอบทะเลชอบทุกอย่างที่นี่ก็เลยบอกว่าบอกคุณแม่กับท่านพ่อว่าขอมาอยู่
ครับ
แอล เอ ดีกว่า เพราะว่าแบบที่นี่น่าจะอยู่แล้วมีความสุขมากกว่า ก็ขนกระเป๋าย้ายมาเลยค่ะ
ครับ ก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่ใช่ไหมครับ
ก็ตอนแรกมายังไม่ได้ดูโรงเรียนไม่เคยแบบไม่ได้ plan เลยค่ะ ก็มาตระเวนดูเพื่อนก็แบบพาไปดู ยู เอส ซี ยู ซี แอล เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็มาจบที่นี่เพราะว่ามหาลัยอันเนี้ยค่ะเราสามารถแบบ
อ๋อ ครับ ครับ
transfer ไปเรียนที่อื่นได้โดยที่แบบเราแค่มาเรียนคอร์สพวก basic ที่นี่ก่อนนะคะ
ครับผม
ก็เลยมาเริ่มที่นี่แล้วก็ใกล้ๆทะเลด้วย
อืมแล้วโรง อ่า โรงเรียนชื่ออะไรนะครับ
เอส เอ็ม ซี ค่ะ Santa Monica College
เอส เอ็ม ซี ครับแล้วก็
แล้วก็ มี plan มี plan ต่อจากนี้ก็คือพอเราจบที่
ครับ
เอส เอ็ม ซี แล้วมันก็ คิดว่าจะ transfer ไปเรียน Fashion School ที่อยู่ที่ downtown ค่ะ
อ๋อครับแล้วตอนนี้เรียนอยู่ที่นี่นี่เรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็อย่างที่บอกก็คือชอบด้านแฟชั่นใช่ไหมคะตอนนี้ก็เรียนพวก
ครับ
Fashion Merchandising ค่ะ
อ๋อครับ
มันเป็นคณะที่แบบเราเรียนไปแล้วเราถ้าเราจบจากอันนี้ไป คือเราจะเป็นคนที่ซื้อเสื้อผ้ามาไว้ในร้านค้าต่างๆ แล้วก็ให้ร้านค้าเขาขายต่อไปที่ลูกค้าอีกที เพราะว่าแมนเป็นคนชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
แล้วพอมาเรียนแบบ
ครับ
Fashion Merchandising ก็คือได้เรียนการช้อปปิ้งโดยตรงเลยก็เป็นอะไรที่ชอบมากๆค่ะ
เรียกได้ว่าตรงใจเลยทีเดียว
ตรงมากเพราะเป็นคนชอบแต่งตัวชอบเสื้อผ้าชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ก็แบบผู้หญิงนิสัยผู้หญิงเลยอะค่ะ
ครับ อืมแล้วอย่างสไตล์การแต่งตัวนี้ส่วนมากจะแต่งตัวสไตล์ไหนครับที่ชอบ
สไตล์การแต่งตัวใช่ไหมคะ
ครับ
ชอบแต่งแบบตามใจตัวเองอะค่ะ
ตามใจตัวเอง
เอาแบบถ้าเป็นวันธรรมดาแบบไม่ได้ต้องไปทำงานหรือไม่ได้ทำไหนก็จะแบบอารมณ์แบบว่าหยิบชิ้นไหนได้ก็เอามา mix and match มาแบบมาแต่งตามใจชอบ
อืม ครับง่ายๆเลย
ง่ายๆเป็นคนแต่งตัวง่ายๆค่ะ
ครับ แล้ววิธีการเลือกซื้อเสื้อผ้าล่ะครับส่วนมากจะไปชอปปิงที่ไหนไปเดินเที่ยว
คือ แมนเป็นคนที่เวลาเลือกซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
ครับ
จะไม่ดูราคาเลยค่ะ หมายถึงว่าเราจะซื้อราคาแบบว่าเสื้อผ้าแบบราคาเหรียญสองเหรียญเงี้ยก็ซื้อได้ก็ใส่ได้อะค่ะ ก็คือชอบถ้าเห็นแล้วเราชอบสไตล์หรือว่าชอบสีชอบอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
จะซื้อคือจะไม่ไม่เน้นที่ราคา
คือไม่ได้อ่ายึดติดกับแบรนด์เสียทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่เราไม่ติดไม่ยึดติดกับแบรนด์ค่ะ ก็คือช็อปได้หมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกชอบที่นี่อยู่ แอล เอ ชอบไปพวกตลาดนัดอะค่ะ พวก flea market
อืมตลาดนัดอ๋อครับ
ทุกวันอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไปดูพวกของมือสองพวกอะไรเงี้ย ถ้าอยู่เมืองไทยก็คงจะประมาณเอ่อจตุจักร
อ๋อ จตุจักรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะชอบ
ใช่แล้วอ่ากะมาอยู่ที่นี่นานไหมครับ
อืมนี่มาอยู่ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะก็ยังไม่มี
คิดว่า ปีหนึ่ง
plan กลับนะคะ ก็คือ
ก็ติดใจที่นี่เสียแล้ว <chuckles>
ติดใจ <laughs> ก็คืออยู่เรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือเรียนก่อน แล้วก็ถ้าถ้าเรียนจบแล้วหางานทำที่นี่ได้ก็อยากจะอยู่ค่ะ
ครับแล้วก็เห็นว่ามีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหมครับลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
ใช่ อย่างที่บอกไปคือเป็นคนชอบแฟชั่นใช่ไหมคะก็ชอบแต่งตัว
ครับ
แล้วก็ลองมาเริ่มแบบตอนแรกเลยอยู่ที่นี่คือเวลาเราซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรสวยๆปุ๊บกลับเมืองไทย
ครับ
เพื่อนๆก็แบบว่าเอ้ยซื้อที่ไหนฝากซื้อหน่อยฝากซื้อหน่อยเราก็จะแบบขนซื้อเสื้อผ้ากลับไปให้แบบเพื่อนๆตลอด
ครับ
ทีนี้เราก็เลยเริ่มคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราทำแบรนด์ของตัวเองดีแบบว่าลองถ้าลองแบบผลิตเสื้อผ้าเองดีไซน์เองอย่างเงี้ยน่าจะสนุกเหมือนกันเพราะว่าไหนๆก็เรียนทางด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็เพื่อนๆก็เยอะด้วย
อืม ใช่ครับ ครับ
ก็เลยเริ่มจากช่วงแรกๆก็คือแบบวาดรูปเล่นเริ่มดีไซน์แบบเองเล่นๆก็แบบมี inspiration มาจากเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าของเราเองแล้วเราก็เอามาแบบปรับแก้ไขนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้มันเข้ากับคนคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบใส่สั้นๆ
ครับ อืม สั้นๆครับ
<laughs> เป็นคนชอบแต่งตัวแบบค่อนข้างแบบทะมัดทะแมงนิดนึงพวกกางเกงขาสั้นพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสื้อผ้าที่เราผลิตออกมาก็จะเป็นพวกนั้นเป็นส่วนใหญ่
อืมครับ
ก็คือแบรนด์แมนชื่อแบรนด์ลาลิคอนแปลว่ายูนิคอร์น
Lolicon ยูนิคอร์น
ที่ใส่อยู่ในเสื้อ
อ๋อครับตัวนี้ก็
ก็ เสื้อผ้าในลาลิคอนเนี่ยมันก็เหมือนเสื้อผ้าจากตู้เสื้อผ้าของแมนเองเลยค่ะ
ครับ ครับ ก็คือสะท้อนออกมาจากตัวตนของเรา
ใช่ในเสื้อผ้าในตู้ก็ก็จะเป็นแบบสะท้อนตัวตนของเรามากๆเพราะว่าเราก็เอ่อเป็นคนไม่ชอบใส่สีสันอย่างเงี้ยค่ะเสื้อผ้าในคอลเลกชันก็จะเป็นแบบสีขาวสีดำสีเงินคือสีแบบคุมโทนแล้วก็สไตล์ก็จะเป็นแบบทะมัดทะแมงมีแบบแอบเซ็กซี่นิดนึงเพราะมันเชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยเราควรแต่งตัวเซ็กซี่เพราะไงเราก็เกิดมาเป็นผู้หญิงแล้ว
อืมครับ อืม ครับ ใช่ครับ
ชอบไหมคะผู้หญิงเซ็กซี่
แล้ว ชอบมาก <laughs> ไม่ต้องถามเลยนะครับ
<laughs>
แล้ว อ่า เวลาว่างนี่หญิงแม้นชอบไปเที่ยวที่ไหนครับ
เวลาว่างนอกจากเวลาที่ชอบไปอาบแดดชอบไปอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชอบช้อปปิ้งด้วยแล้วก็มันมีสถานที่ที่หนึ่งใน แอล เอ ซึ่งแบบ perfect มากค่ะเพราะว่ามันติดทะเลแล้วก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งอีกที่หนึ่งเลย
ครับผม
ก็คือ Venice Beach ค่ะ พี่นิวไปบ่อยป่ะคะตรงนั้น
Venice Beach อ๋อยังไม่เคยไปเลยครับอยากจะลองไปมากครับผม
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยววันนี้หนูจะพาไปมีเวลาไหมคะ
อ๋อมีเวลาครับเหลือเฟือเลยครับวันนี้
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดด้วยเพราะว่ามีเสื้อผ้าสวยๆอยากจะเอามาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูเยอะมากก็เป็นเสื้อผ้าจากแบรนด์ลาลิคอนของแมนเองยังไงก็ขออนุญาตไปโชว์ที่ Venice Beach เลยนะคะ
โอเคครับผม
ก็เนี่ยค่ะพี่นิวถนนทั้งสายก็จะเป็นแบบของช้อปปิ้งนอกจากนั้นก็ยังจะมีพวกรูปวาดพวกของ
ครับ ครับ
art art อะไรเงี้ยค่ะส่วนตัวแมนแมนก็จะชอบมาซื้อแบบจุกจิกจุกจิกพวกเสื้อผ้าพวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
พวกเสื้อผ้าแล้วก็พวกเอ่อพวก accessories พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ก็เอาของ
ก็ ที่บ้านนะถ้าถ้าพี่นิวได้มีโอกาสมาดูที่บ้านที่ตู้เสื้อผ้าเนี่ยของจะเยอะมากก็จะมีแบบว่าของล้นทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับเนี่ยเต็มบ้านจนแบบแทบไม่มีที่เดินเลยค่ะ
อืม อ๋อ แล้วมีวิธีจัดการกับของเหล่านี้ยังไงครับ?
ของแล้วใช่ไหมคะบางทีแบบว่าของเราพอมีเยอะมากๆแล้วเนี่ยค่ะหนูก็จะแพ็คใส่กล่องแล้วก็ส่งกลับไทยเป็นเป็นล็อตๆเพราะว่าเพื่อที่จะเคลียร์ของใหม่เข้าไปนะคะ
ใช่ครับ ครับ อ๋อครับ
เวลาส่งของกลับไทยก็จะใช้บริการที่แบบ ยู เอส Hop ตลอด
อ๋อ ครับผม
ได้รู้จักกับแบบบริษัทเนี้ยตอนที่เราแบบว่าไป search Google แล้วก็เราก็เจอเว็บเนี้ยขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยเว็บไซต์เขาดูดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบปรึกษาเพื่อนคนไทยที่นี่ทุกคนก็แนะนำเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบเออส่งของเนี่ยไงก็ส่ง ยู เอส Hop แน่นอนของถึงเร็วแล้วก็แบบได้ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วหลังจากลองใช้บริการของทาง ยู เอส Hop แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ?
ชอบค่ะชอบมากๆเลยพี่ๆที่ ยู เอส Hop เนี่ยดูแลดีมากแล้วก็ของเราก็แบบเหมือนแบบไม่แตกไม่หายไม่อะไรแล้วก็ของถึงเร็วอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาแบบของเริ่มล้นห้องเมื่อไหร่ก็จะบอก
ครับ ครับผม
ก็จะบอกคุณแม่ว่านี่คุณแม่เดี๋ยวหนูจะส่งของกลับไทยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาของพวกเราเนี่ยแพ็คใส่กล่องแล้วก็ส่งกลับไทยที่จริงอ่ะมันเป็นจะได้เป็นข้ออ้างขอซื้อของใหม่ด้วย
ใช่ครับ อ๋อ
<laughs> ส่งส่งกลับไปบ้านก่อน
<laughs> ครับผม
ค่ะ
ครับแล้วเมื่อไหร่แฟนๆที่เมืองไทยจะได้เห็นผลงานของหญิงแม้นอีกครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นทางทีวีทางอะไรนี้คงอีกนานเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องเรียน แล้วก็มาอเมริกาก็ขอเรียนให้จบให้เรียบร้อยก่อน แต่ถ้าใครคิดถึงเนี่ยค่ะ ก็สามารถติดตามได้ทางทาง Instagram นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านเสื้อผ้าที่ทำกับเพื่อนคือนุชนิรนาถก็คือร้านลาลิคอนแล้วก็มี pre-order ของอะค่ะ ก็คือ Shop Twinkle Stars ไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ครับแล้วสุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆที่เมืองไทยบ้างไหมครับ
ก็ขอให้ติดตามกันเรื่อยๆ อย่าเพิ่งลืมกันยังไงเรียนจบเมื่อไหร่จะกลับเมืองไทยแน่นอนค่ะ
ครับผม
อ้าว ใครเดินมา
อ้าวสวัสดีครับ
ยังไงก็คงต้องขอตัวก่อนแล้วนะคะ เพื่อนมารับแล้ว
ครับก็เราสามคนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคนะ